ครับวันนี้ก็ผมจะมาสาธิตนะครับให้กับเพื่อนๆที่จะทำนะครับตู้เย็นให้กับองุ่นนะครับโดยที่ องุ่นนั้นสามารถนะครับมีอาหารนะครับ หล่อเลี้ยงทางรากตลอดนะครับโดยวิธีในการทำนั้นมีอะไรบ้างนั้นไปเดี๋ยวเราไปมาดูกันนะครับ อย่างแรกก็คือจะมีเรื่องของปุ๋ยอินปุ๋ยอินทรีย์นะครับตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์สูตรเร่งโตนะครับตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์สูตรเร่งโตนะครับ แล้วก็นี่ครับจะเป็นดำๆหน่อยนึงนะเป็นสีดำนะครับ สีดำแล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นขี้วัวครับ นี่คือขี้วัว ขี้วัวตัวนี้ นะครับขี้วัวตรงนี้เนี่ยจะเป็นขี้วัวที่เขา ได้ทำการหมักนะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อละเวลาเวลาที่ใช้รด หรือว่าให้กับต้นไม้เนี่ยก็จะไม่เกิดเรื่องของเมล็ดนะครับงอกขึ้นมาก็คือกลุ่มนี้ก็จะเขาบดจนตีละเอียดหมดแล้วนะครับต่อมาก็คือ เป็นปุ๋ยเคมีครับ ก็จะแบ่งเป็นส่วนส่วนของ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็น ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ที่ผม ก็เป็น ยี่สิบห้า ห้า ห้า นะครับทีนี้ปุ๋ยตัวยี่ตัวเนี้ยตัวที่เป็น จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ ก็ได้นะครับหรือจะเป็น เอ่อ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็ได้นะครับผมให้ผสมอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับอย่างตรงเนี้ยผมคำนวณคร่าวๆดูว่าต้นเนี้ยผมจะใส่ประมาณสามขีด ผมก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ไปก่อนนะใส่ประมาณนี้นะครับ คืออัตราเฉลี่ยหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมก็ใส่ นะครับใส่ประมาณนี้ โอเคครับทีนี้ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเริ่ม ที่จะ ว่าจะใส่อะไรก่อนนะครับอย่างแรกคือผมจะใส่นะครับ ปุ๋ยปุ๋ยเคมีก่อนนะครับ เราคลุกให้เข้ากันก่อน ให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นผมก็จะหว่านเลย หว่านให้ทั่วนะครับ หว่านให้ทั่วเลยนะครับ หว่านให้ทั่ว นั่นคือปุ๋ยเคมีนะครับเขาก็จะกินก่อนนะครับ เขาก็จะกินก่อนพอกินแล้วเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์ตามนะครับแล้วก็ปุ๋ยมูลวัวก็จะตามขึ้นมากินนะครับ โอเค นี่ก็คือในส่วนของปุ๋ยเคมีนะครับเราใส่ไปละทีนี้ เราก็จะมาในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์บ้างครับตัวนี้จะเป็นมีส่วนของ เอ่อ มีมูลค้างคาวปนอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ดินที่ผมใช้ประจำก็เจ้านี้บริษัทนี้ถือว่าใช้ดีนะครับแล้วก็ผมก็ใช้มาตลอดนะครับนี่คือจะเป็นดิน ดิน ลักษณะของการเล่นโตเร่งโตนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะแล้วก็หว่านให้ทั่วเลย หว่านนะฮะ ตัวนี้ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเคยลองแล้วต้นหนึ่งสี่ห้าโลก็ไม่เป็นไร โตดีด้วยนะครับ ผมก็จะหว่านให้ทั่วเลย หว่านให้ทั่วแปลงนะครับ ตรงนี้จะเรียกรากดีมากๆนะครับ นะ เราจะหว่านให้ทั่วเลยครับ ตรงนี้หลังจากใส่แล้วเนี่ย ประมาณสักสามสัปดาห์เนี่ย จะเห็นอาการในเรื่องของ ยอดที่จะเดินอวบนะครับ ผมใส่ตรงนี้เฉลี่ยประมาณสี่โลนะครับ ต้นนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป โอเคครับ โอเคครับนะ มูลวัวนะผมจะใส่ประมาณสักสองถังนะครับ นี่มูลวัวนะครับ เนี่ยมูลวัวจะละเอียดมากเลยนะนี่คือเขาตีบดมาแล้วนะครับ ใส่เลยครับไม่ต้อง สักสองถังนะครับต้นนี้ โอเคนี่ตรงนี้คือเราหลังจากที่เราใส่นะครับ มีปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็มี ปุ๋ยอินทรีย์สูตรเร่งโตแล้วก็ทีนี้ในส่วนของมูลวัวเราใส่ละนะครับต่อมาคือฟาง นะครับฟางตรงนี้ฟางจะเป็นตัวที่เก็บความชื้นให้กับ ให้กับต้นต้นรอบองุ่นนะครับทีนี้เราก็ใส่นะครับ ใส่นะครับปู การปูเนี่ยให้เว้นช่องว่างตรงนี้นิดนึงนะครับให้เกิดเรื่องของช่องว่างของต้นนิดนึงนะครับงั้นต้นเขาจะอับเกินไปนะครับ เราก็ทำการปูนะครับปูนะ จริงๆยิ่งกว้างเท่าไหร่ยิ่งดีครับเพราะว่า รากก็จะไปดีแล้วก็ รากก็จะเดินดีนะครับ เราก็ทำการปูฟางให้ทั่วเลยนะครับ ย้ำได้เสมอครับว่าให้ห่างพ้นต้นสักคืบนึงปล่อยช่องว่างอากาศเข้านิดนึงนะครับ โอเคครับเหลือหน่อยเล็กตรงนี้นะครับ ปูให้ทั่วเลย นี่ครับผมใช้หนึ่งก้อนเลย เพราะตรงนี้ กลางแจ้งไม่มีลมอ่าไม่มี เรื่องของหลังคาช่วยนะ ใส่เต็มเลยนะครับ โอเคครับนี่คือเบื้องต้นในการทำตู้เย็น ต้นไม้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ น้องก็ให้รดน้ำนะครับรดน้ำข้างในนี้ก่อนนะครับหลังจากนี้ไปประมาณอีกหนึ่งวันก็ได้นะครับ เราให้ใช้สารฮิวมิกนะครับผสมน้ำอัตรา ยี่สิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ตรงนี้ผมจะลดประมาณสัก สี่สิบ ลิตรนะครับให้ทำแบบนี้ครับนี่คือต้นเย็นตู้เย็นนะครับสำหรับให้กับองุ่นนะครับหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเรามาดูครับว่าประมาณสักสองสัปดาห์นั้น สภาพยอดสภาพต้นนั้นจะเป็นไงนะครับโอเคครับ ฝากเพื่อนๆนะครับเอาไปทำใช้ดูนะครับมีประโยชน์กับกับต้นองุ่นเป็นอย่างมากนะครับผมหลังจากที่เราทำตู้เย็นให้กับเป็นอาหารให้กับองุ่นอย่างเงี้ยนะครับที่เราเห็นมีฟางคลุมเนี่ยครับ นอกจากที่เราใส่ปุ๋ยจะเป็นเคมีปุ๋ยคอกแล้วก็อินทรีย์เร่งโตแล้วนะครับหัวใจสำคัญต่อมาก็คือเรื่องน้ำครับเพราะว่าน้ำเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้สภาพดินนั้นชื้นตลอดเวลานะครับถ้าชื้นยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งออกไปมากเท่าไหร่แล้วฟางคลุมสูงรากก็จะไปตามนะครับเพราะฉะนั้นคือ สูตรนี้นะครับพยายามอย่าทิ้งน้ำนะครับให้ดินชื้นตลอดนะครับจะทำให้องุ่นเราโตดีสม่ำเสมอนะครับ ครับตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับอย่าให้ดินนั้นขาดความชื้นครับ นะครับ